สวัสดีครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี มาชมนะครับ บรรยากาศนะครับ กับการลงสินค้านะครับ มาจากเชียงใหม่นะครับ ข่าแก่ใหญ่ข่าแก่เหลืองนะครับนี่ ทำไมอะลูก
เปลี่ยนถุงครับถุงแตก
เป็นข่าแก่ใหญ่ข่าแก่เหลืองนะครับส่งตรงจากเชียงใหม่นะครับส่งตรงถึงตลาดไทนะครับ บรรยากาศเทศกาลสงกรานต์นะครับกับร้านอ้วนมาลีตลาดไทนะครับขายข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ตะไคร้สวยๆนะครับ ตะไคร้เกษตรสวยๆคัดเกรดส่งนอกกับร้านอ้วนมาลี เป็นใบมะกรูด นี่เป็นชุดต้มยำนะครับสวยๆครับผมชุดต้มยำสวยๆนะครับเนี่ย ใบมะกรูดสดจากไร่ใหม่จากสวนทุกวันนะครับ ข่าแก่ใหญ่นะครับนี่เป็นผิวมะกรูดแห้งนะครับ นี่เป็นต้มยำ พาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี มาชมนะครับบรรยากาศ แต่ แรกแรกเอาเอาถุงมาเลยเบอร์สิบแปดมีป่ะเอาถุงเบอร์สิบแปดมาเปลี่ยนเลย สิบแปดคูณ นับด้วยครับนับด้วยเรียงเลยสวย เป็นข่าแก่ใหญ่ข่าแก่เหลืองนะครับ รสชาติดีมากเลยครับบดพริกแกงหรือว่าต้มยำมาทำต้มยำนะแบบนี้นะ เป็นที่นิยมมากนะครับข่าแก่ใหญ่ข่าแก่เหลืองนะ รสชาติก็จะหอม กว่าข่าไทยธรรมดานะอันนี้เป็นข่าไทย เป็น ข่า เป็นข่าหน่อแดงข่าลิงนะครับข่าไทยครับเนี่ย ข่าอ่อนสวยๆนะครับสดจากไร่ใหม่จากสวนวันนี้เป็นตะไคร้นะครับ ตะไคร้ ข่าแก่ใหญ่ข่าแก่เหลืองนะครับเป็นข่าอ่อนนะครับมันติดอ่อนมา สับทำต้มยำนะครับนี่ทำต้มยำถ้าแก่ๆก็บดพริกแกงนะครับ
เขาแยกถุงใส่แล้วนี่หว่า
นับด้วยลูกนับด้วยอันนี้ก็นับอันนู้นก็นับ พาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่มาชมบรรยากาศนะครับครับ ตลาดไทนะครับบรรยากาศตลาดไทสดๆนะครับ บรรยากาศ ตลาดไทยยามเช้าๆนะครับนี่คือลงสินค้านะครับ ของเพียบๆเลยครับมา สดๆใหม่ๆนะครับ ไม่ได้หยุดนะครับเทศกาลสงกรานต์ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับร้านอ้วนมาลีตลาดไทยินดีต้อนรับนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ใครอยากจะได้นะครับเครื่องต้มยำเครื่องพริกแกงนะครับสดๆใหม่ๆจากไร่จากสวนก็ขอเชิญได้ที่ร้านอ้วนมาลีตลาดไทนะครับยินดีต้อนรับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ นับด้วยครับพี่นับด้วย อ่านั้นก็เรียงเทิร์นไว้ลูกนับด้วยตัวนั้นเท่าไหร่ถ้าแก่
นะครับ อันนี้ผมเอาไปถุงหนึ่งครับเอาไป
อืมดีๆเอาไปเทเลยเอาเก็บตัวนั้นมาด้วยเก็บตัวเก่ามา
หัก เก็บ
เก็บอ่าเก็บตัวเก่ามา สดๆใหม่ๆจากไร่จากสวนนะครับร้านอ้วนมาลีตลาดไทนะครับผมขายข่าตะไคร้ใบมะกรูดเครื่องต้มยำเครื่องพริกแกงนะที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับในตลาดไทนะครับผมมาดูกันตามนี้เลยนะครับ แคปหน้าจอไปได้เลยนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ มากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ